โลบา วันนี้ไม่เห่าเว้ยโลบา โลบาไม่เห่าวะอะโลบา อะโอเล่โอเล่นี่แหละจริงๆดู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  พอเรียกหมาเล็กก็มันเอาเลยกี้ อิจฉาเนาะยายเนาะ เต่างอย เต่างอยมามามาเต่างอยมา เต่างอยมาเร็ว แน่แน่ดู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  เอาอีกแล้วยาย อุ้ยห้ามนะไม่เอานะ มาดาม มาดามมา มาดามมานี่มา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 เร็ว เข้าบ้านดีดีเนี่ย เห่าดีมากเลยอย่าแก๊กเลย เมื่อคืนคนบ้ามันมาหยิบส้มที่แม่เขาไหว้อยู่หน้าบ้านน่ะ ตีหนึ่งแล้วมั้งมันยังเดินอยู่เลยอ่ะแล้วหมามันเห่าหนูก็ออกมาเหะว่าหมามันเห่าอะไร หนูเหะหมานะมันได้ยินครับ ขอส้มกับน้ำไปกินหน่อยนะครับคนบ้าคนนั้นนะ ที่ว่าที่ที่ว่าไอ้ถังจะกัดมันแล้วมันบอกกัดมันไม่เข้าหรอก <laughs> อะไรนะเออเป็นอะไรนะซึ่ง ซึ่งหัวโคงหรืออะไร <laughs> เออ อะไรมา เร็วเร็วไอ้กี้มันไม่เห็นแล้วเร็วเร็วน่ารัก เอ้ยตังโอ้ย อุ้ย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 ไอ้กี้แมว ไฮ
พูดจาเต่างอย หวงจริง
มันห่วงเนาะ กี้มันอิจฉายายว่าไหม
ใช่เวลาคนมาหาเนี่ยนะ มันมันพูดหวนเลยอ่ะ
ดูเนี่ยเราจะเราเล่นกับหมาเล็กอะดูดิมันไม่ให้เล่นหรอกมันออกมาเลย อิจฉามากเลยดูเต่างอยเข้าไปอยู่ใต้นั้นแล้ว
เต่างอยไง
เหรอ โอ้ อ๋อมันแกล้งเต่างอย โอ้คนนี้นี่ดูโลบาย <laughs> เอามา โลบายหนาวลูกเห่าไม่ไหวอะดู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  โลบายกับโอเล่
มันขาด อ๋อ
เออพอพอคนไม่คุ้นมามันเดินเข้าบ้านเลยเออนั่นโลบา อุ้ยน่าเบื่อกี้ว่ะ <laughs> จะเล่นกับน้องเล็กมันก็ ไอ้นี่นี่